สวัสดีครับวันนี้เราจะไปสุ่มหลอเลนเจอร์นะครับ ไปแล้วครับ ผมจะสุ่มที่กาชา เอาเป็นสูตรแล้วกันนะครับ 5 ครั้ง
มันจะไม่ได้นะครับ มันนี่คุณไม่มีไม่พอ โอ้ครับ ตอนนี้คุณจะได้8 ดาวตัวโอ้โหโคตรโหดครับ
เสร็จแล้วเราก็ออก
ออกทำไมล่ะครับ
แล้วก็เข้าที่สเตตหลัก
อ้าว ไม่สุ่มเหรอ
ไม่
เหลือ
รอให้มันลูกขึ้น จะให้มันได้7 ดาวในรูป
8 ดาวมากกว่าครับ
แล้วอย่างนั้นมันก็หาสร้าง นี่แหละ
ตัวนี้เหรอ
ตัวเหมาะ
จะโหดหรือเปล่า
ต้องหา7 ดาว
อาจจะไม่ได้ครับ
ไม่มันอาจจะได้7 ดาว
อาจจะได้ฟังกรี6 8 ดาวนะครับ อันนี้
1 2 3
ที่สอง เยี่ยมมาก
4 5 มองนะครับได้มองสุดเจ๋งนะครับ
เลสเดมาจา มุกสุดเจ๋งไม่แน่ก็กาวกาวครับ
มันไม่เห็นลูก
โอ้กาชาโอ้ย
<laughs>
ดีครับเอาเก็บไว้ครับ
ใช้ได้
ใช้ได้ไหม
ลีโอนาร์ด
ใช้ได้หรือเปล่า
ไม่ได้ครับเก็บไว้สะสมครับ
โอ้ย ไป
ได้ตัวซ้ำมาอีกแล้วครับ
ไป เล่นกัน
ตัวซ้ำครับ
แต่ว่าเป็น 7 ดาวไม้ของจริง7
7 ดาว
ดาว
7 ดาวเดี๋ยวเป็นตัวอื่นครับ เอาตัวไหนออกครับคราวนี้
คราวนี้ผมจะเอาตู
ไป ไป
เอาตัวที่คุณไม่ค่อยชอบนะครับ
สู้กัน
ผมไม่ชอบตัวนี้
โอ้ยได้เป็ดดาว
ออกไปริมๆเลยนะครับ
ยิงนะยิงนะยิงยิงยิง
ได้ตัวซ้ำมาอีกนะครับ ตอนนี้ใช้เวลา
นี่นะครับ
โอ้ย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 เล่นกับใครเล่นกับใครเล่นกับใครไม่รู้เรื่องนะ
ได้ไป 2 นาที
นี่ครับวันดูบิดกาชาโอ้ไม่ใช่กาชาเลย
มาเล่นกับใครเล่นกับใครเล่น
เอาไว้เวล 36ไว้ก่อน
ใครจัดการแม่งมาเลย มันเล่นกับใครไม่รู้เรื่อง
ตามด้วย
เล่นกับกูดิมันไม่ใช่สุดยอด
นี่นะครับ
ไปแล้วนี่
อันนี้อัพเวลให้มัน
ไม่ตาย
เอาให้มันเยอะนะครับมันจะได้เก่ง
แย่แล้วมีของติดอยู่ในตัว
ไม่ต้องเอาครับเอาออกเลยครับไปดึงออกเลยครับ
ช่างเถอะ อย่าเสีย1 เพชรตังเพชรเราไม่พอ
เราไม่ใช่หนึ่ง ไม่ต้องอัพมันครับพ่อไป ได้เวลาคุณออกแล้วครับ
ก็สำหรับขอบคุณทุกคนนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย